สวัสดีครับชาวนี้เป็นการแข่งขันระหว่างทีมสีฟ้าของชิล่าและก็ทีมเดลักครูสนะเป็นทีมสีส้มนะครับทีมของชิล่านะผู้เล่น6คนแรกก็ประกอบด้วยชิล่าคาสโตนุสราต้อมคามเอริชซูอาลีบาสเจเนลลี่ออริคลูสลินเซส่สโตเซอร และฮาน่าลิชแมนนะครับในขณะที่ทีมสีส้มของเดลัคลูสนะครับก็6คนแรกประกอบด้วยเบ็ตตี้เดลัคลูสนะฮะหรือว่าเบตเนียเดลัคลูสนั่นเองโนร์มาริสเวลลสอากสโตอลิชาคลาสชายดรสคาสตี้ลิชแมนโรนิสโตนเทเลอร์ฟริกาโน่แล้วก็มอลลี่แมคเคจผลการแข่งขันปรากฏว่าทีมของเดลัคลูสเอาชนะไป3ต่อ0เซตด้วยสกอร์ 25ต่อ22 25ต่อ16แล้วก็25ต่อ22โอ้คะแนนก็ห่างเลยทีเดียวนะครับเสียดายจังนะลูสลาไม่ได้อยู่ทีมเดียวกับเดลครูสนะในขณะที่ผู้เล่นทรงคุณค่าประจำแมตนะครับ MVP 1ก็ตกเป็นของเดลครูสนะฮะ MVP 2เป็นของคัสตี้ลิกแมนนะแล้วก็ MVP 3นะโรดิกาสโตนก็คว้าไป อันนี้ก็คือได้คะแนนกันไป60 40 20คะแนนตามลำดับนะครับอ่ะเราลองไปดูไฮไลท์การแข่งขันบ้างว่าเป็นอย่างไรนะเชิญชมเลยครับ The same. The same good, yeah. right? Yeah, because I Lindsay, did you pass? she because she she's passing good also this position. Yeah. Yeah. So, it's fine. And Taylor Cruz, that huge comeback, and then she was chosen by Betty herself to play on her team. So, look for her to come in and do some damage today. Thanks, Keith. Oh, damage done right there on point number one. Lickman had to abbreviate everything. Taylor, snap again. Her fifth kill already here in the set. That's right about her set average, and this time. That one was huge. Backslide Bastianelli. In. With that slide, going off of one leg and only has one blocker up, so you. The set. Another tough one. Mao. Blocked by Stone to close it out. Reasonably well. Big block left side. Great penetration. That was all Lickman off the left hand of Lickman.